ครับอยู่กับผมช่องเพชรฟาร์มนำโก Channel ครับ วันนี้ผมจะพามาดูความแตกต่าง ของหน้าวัวแดงคือตัวนี้นะครับ แล้วก็โคศุภราชตัวนี้นะครับนี่ สวยนะครับ สีจัดจ้านมากใบนี้บอมแมมนะครับ นี่ก็มอมแมมนะครับไอ้นี่ใบใหม่นะครับ ไปดูตัวแรกเลยครับ นี่นะครับ คือหน้างัวแดงนะครับ หน้างัวแดงก็จะมีใบหยักเป็นริ้วนะครับ มันมีจุดตรงกลางเหมือนโคศุภราชนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ แต่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ กระดูกมันจะเป็นสีชมพูนะครับ นี่ นี่นะครับ แล้วจะมีขอบใบเป็นสีเขียวนะครับ แล้วกิ่งของมันนะครับ จะเป็นสีเขียว ออกอ่อนๆเข้มๆนะครับ แล้วจุกมันก็จะเป็นสีชมพูนะครับ นี่นะครับ หน้าหน้างอแดงนะครับ นี่สวยมากมากมากเลยครับ นี่นะครับ นี่กำลังจะขึ้นหลอดเลยนะครับ นี่ แล้วไปดูตัวที่สองกันเลยครับ นี่นะครับ โคศุภราช โคศุภราชนะครับ กิ่งมันจะเป็นสีน้ำตาลออกเขียวๆเข้มหรือเขียวอ่อนนะครับ ออกน้ำตาลแดงนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราดูข้างหลังใบมันก็จะออกเป็นแก้วๆนะครับ นี่นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีกระดูกเส้นเป็นสีชมพูเข้มนะครับ แล้วจะมีเป็นสี เขียวเข้มนะครับ นี่ สวยมากเลยครับ นี่คือใบใหม่นะครับ จุกตรงกลางก็จะเป็นสีแดงนะครับ นี่นะครับใบนี้จะมอมแมมหน่อย นี่ก็มอมแมม นี่ครับ อย่าลืมแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย